กลับ ชายหนุ่มคนนี้สามารถสกัดกั้นการโจมตีของฉันได้ อะไร อยากฆ่าหมอผี ตอนนี้ที่ ฉันเคยบอกว่าฉันสามารถหุนหันพลันแล่นได้มาก แต่คุณไม่เชื่อฉัน ประณามมัน มันเป็นการลอบโจมตี คุณไม่ใช่หมอผีเหรอ ยังไง นั่นคือทั้งหมดที่คุณสามารถทำได้ BR อาจารย์พวกเราไม่อยากออกไปข้างนอกจริงๆเหรอ เธอคือผู้หญิงที่ฉันหลงรักจริงๆ มาดูกันก่อนแล้วค่อยคุยกัน วิธีการของผู้ชายคนนี้ช่างเลวร้ายฉันจะฆ่ามันให้ตาย คุณต้องการที่จะช่วย ยิงอีไม่ต้องกังวล3คนนี้ไม่ใช่เพื่อนของเลอจี นอกจากนี้ Ghost Doctor จะได้รับบาดเจ็บหรือไม่หากเขารับช่วงต่อ คุณไม่อยากรู้เกี่ยวกับความแข็งแกร่งที่แท้จริงของ Ghost Doctor เหรอ อยากรู้ ไปลงนรก ฟอมันเจ็บ เจ็บตรงไหนไหม เจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งตัวฟอ ดูเหมือนว่าตระกูลหลิวจะพังกำแพงอิฐในครั้งนี้ เจ้าเมืองนี่มันน้อยกว่าค่าเฉลี่ยได้โปรดเจ้าเมืองโปรดดำเนินการ ทักษะการโจมตีที่แปลกประหลาดเช่นนี้ฉันเกรงว่ามันจะเป็นทักษะการต่อสู้ระดับสูง คุณเป็น3 ต่อ 1ในเมื่อคุณไม่สามารถโค่นเขาลงได้ปล่อยเขาไป ในกรณีนี้เราทำได้เพียง เป็นไปไม่ได้ที่บุคคลเช่นนี้จะมีชีวิตอยู่โดยปราศจากการ์ตูนเรื่องภูเขา เกิดอะไรขึ้น พวกคุณทุกคนรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ น่าเกลียด ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันได้โปรดฆ่าฉันซะ ชายหนุ่มคนนี้โปรดแสดงความเคารพด้วย ฉันทำอะไรลงไป ไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับกลุ่มโปรดแสดงมืออันสูงส่งของคุณและปล่อยตระกูลหลิวของฉันไป อาจารย์ท่านกลับมาแล้ว หากเธอไม่ต้องการให้มีตระกูลหลิวอยู่ฉันจะทำให้ตระกูลหลิวหายไป เคประธานตลาดมืดมาแล้ว หากคนในตลาดมืดหาทางแก้แค้นหมอผีครอบครัวหลิวก็คงไม่เป็นไร คุณคิดอะไรอยู่ คิดว่าพวกเขาสามารถฆ่าฉันได้เหรอ คุณฆ่าฉันใช้ชีวิตของฉันเพื่อจบเรื่องนี้ แต่ฉันจะไม่มีวันปล่อยคนที่คิดจะฆ่าฉันไป ใครจะตำหนิ จริงๆแล้วฉันสามารถปล่อยตระกูลหลิวไปได้ ลูกชาย โทษตัวเอง ฉันมาที่นี่เพื่อพาเขากลับมา พรสวรรค์เมืองอาซาฮี ฮะนี่คือใคร นี่คือคนที่ฆ่าหมอผี รีบไปเชิญขุนนางฮั่นมาเข้าร่วมสังคม คำราม อาจารย์ มันอยู่ที่ไหนหมอผีอยู่ไหน หนาวจัด ผู้เชี่ยวชาญ ใครทำให้อาจารย์เป็นแบบนี้ ปรากฏว่าการปรากฏตัวของหมอผีนั้นน่าทึ่งมาก พี่หมอผีช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ เรารีบมาที่นี่ทันทีที่ได้ยินข่าว ประธานเคอยู่อย่างปลอดภัย หมอผี นี่คือหมอผีตัวจริงเหรอ เท่า ชายชรา เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา หมอผีเป่าซี เป่าซินฉางโหมระบุหมอผีผิดมันช่างถอนหายใจจริงๆ คุณจะต้องกลัว เชลลี หมอผีระบุตัวตนผิดเหรอ ขอโทษ เกิดอะไรขึ้น นี้ เป็นไปได้ไหมว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เรื่องนี้จบแล้วกลับไปซะ ขอบคุณครับคุณหมอผี คุณถือลาวใบ อาจารย์ได้ม้าแปลกๆแบบนี้มาได้อย่างไร พ่อ เกิดอะไรขึ้นกับอสูรกลืนเมฆ ท่านอาจารย์ทำไมม้าตัวนี้ถึงมีเขาขนาดนี้ ใครทำให้ม้าตัวนี้ชอบผู้หญิงสวยที่สุด ที่นั่นมีที่พักเตรียมไว้ให้ไปที่นั่นก่อน จาน เกิดอะไรขึ้น ท่านอาจารย์ทำไมไม่จับหมอผีแล้วกลับไปล่ะ ใครบอกคุณว่าฉันอยากจะพาเธอกลับ ถ้าจับฉันไม่ได้ก็กลับไปซิมฮอม แค่จะมองเขาเฉยๆเหรอ ฉันคิดว่าคุณสามารถถามคำถามนี้กับอาจารย์ของคุณได้ ฮูลา ถามอาจารย์เหรอ ให้ผมบอกให้อาจารย์ไหม สบายจัง อาจารย์คงจะหิวแล้วเราไปหาอะไรกินกันก่อน ผู้เชี่ยวชาญ เจ้านายและคนอื่นๆจะดีใจมากที่ได้เห็นเจ้านายของพวกเขากลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง ฉันได้รับอะไรมากมายจากการเดินทางไปยังห้องโถงแห่งนรกครั้งนี้ เล้งซวงดีใจมากที่มีคุณอยู่ที่นี่คุณเข้าใจการตั้งค่าของฉัน สามารถนั่งทานอาหารร่วมกันได้ ไม่จำเป็นครับอาจารย์ผมเหลือส่วนหนึ่งไว้ในครัวแล้ว ว่าแต่เกิดอะไรขึ้นกับการประชุมด้านการแพทย์ในภายหลัง มันเป็นตลาดมืดที่เกิดขึ้นเป็นอันดับแรก อย่างไรก็ตามในช่วงเวลานี้ยาของอาจารย์ถูกประมูลในราคาสูงภายนอก พระเจ้าแห่งนรกควรทำเช่นนี้ แต่มันก็ไม่เลวสำหรับฉัน เล้งซวงคุณเห็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เมื่อคุณมาถึงหรือไม่ ฉันไม่เห็นแต่ได้ยินเสียงคำราม โอ้นั่นแหละ ดูเหมือนว่าสัญชาตญาณของฉันถูกต้องตอนนั้นเขาน่าจะอยู่ใกล้ๆ กลางคืน พระเจ้าข้าพระองค์ทรงนอนดึกมากในตอนกลางคืน ฉันกำลังมา พระเจ้าข้าข้าพระองค์นอนหลับโดยไม่ได้สวมเสื้อผ้าเลย ไม่เป็นไรฉันไม่รังเกียจ คุณไม่ได้บอกว่าคุณไม่ใส่เสื้อผ้าเหรอ ฉันรู้ว่าท่านยามากำลังมา ดังนั้นฉันจึงนอนโดยสวมเสื้อผ้าคืนนี้ คุณกำลังรอฉันอยู่หรือเปล่า คุณได้พบฉันแล้ว เกิดอะไรขึ้น ฉันแก่มากแล้วเหรอ พระเจ้าคุณมักจะพลาดประเด็นนี้ใช่ไหม ฉันแก่มากแล้วเหรอ อีคุณไม่แก่คุณไม่แก่ ฉันอายุ 25 ปีและยังไม่ได้แต่งงาน เจ้าแห่งนรกด้วยความงามของคุณ ของฉัน คุณไม่เข้าใจที่ฉันหมายถึงอะไร พัฟ